เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวHot Toys Cosbaby Captain America The Avengers Version นะครับ จาก Avengers Endgame นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Captain America ในชุดเวอร์ชันปี 2012 นะครับ เป็นชุดเวอร์ชัน Avengers ภาคแรกนะ โอเคครับ เดี๋ยวหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มีโลโก้ Avengers Endgame ด้านข้างจะเป็นภาพการ์ตูนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นท่าเดียวกันกับของข้างใน โอเค ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของของเล่นประมาณนี้นะฮะ มีโลโก้ Captain America ด้วย ด้านซ้ายจะเป็นโลโก้ Avenger แล้วก็มี Avenger Endgame ด้านหลังล่างเป็น รายละเอียดต่างๆนะครับ ด้านบนจะเขียน Captain America นะฮะ ด้านบนจะเขียน Captain America Avenger Version แล้วก็มีรูปโล่ Captain America ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตัวนี้แกะออกมาแล้วก็จะมีประมาณนี้เนาะของข้างใน ก็จะเป็นตัว Captain America นะครับ แล้วก็มีโล่มาให้นะ ก็จะเหมือน Cosbaby ทั่วไปตัวกับหัวจะคนละชิ้นกันนะ แล้วก็ ดุกดิกดุกดิกได้นะฮะ ที่เท้าจะมีฐานนะครับ เป็นโลโก้ Avenger ตัวนี้ โอเคครับ มันจะมีแท่นเสียบนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะเสียบกับตัว figure เนาะ ผมไม่แกะออกกันแล้วกัน แล้วก็จะมี ประมาณนี้ตรงโล่นะครับ ก็จะเป็นตัวหนีบแขนแล้วนะครับ ประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูหมุนรอบตัวเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ สวยน่ารักดีครับ ตัวนี้ โอเค ลูกเล่นไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นชุด Avenger ชุดธรรมดานะครับ ตัวนี้ เป็นชุดของภาคแรกนะ น้ำเงินแดงขาวสลับกัน ก็โอเคนะครับ ลงสีมาสวยดีนะ ภาพก็สวยดี หมุนตัวก็โอเคนะครับ สวยดี เหมาะสำหรับการตั้งโชว์ตั้งเล่นนะ โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็นAvenger นะครับ เวอร์ชันจากภาคแรกเนาะ น่าจะเป็นตัวที่ สตีฟย้อนเวลาไปเจอกับตัวเองเนาะ จากใน Endgame เว้ย spoil ไหมเนี่ย หนังจะ2 ปีแล้ว ไม่เป็นไรแล้วมั้ง <laughs> โอเคครับ ด้านหลังเขาจะมีการลงสีแบบเป็นสีน้ำเงินกับสีม่วงด้วยนะ มันจะมีแบบสีเข้มๆฮะ เหมือนสีม่วงเลย ที่ชุด Captain America ก็จะเป็นแบบ2สี แต่ปกติมันก็น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ แต่ว่า ลงให้สีมันเข้มไม่เท่ากัน มันก็แบบมีรายละเอียดเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเนาะ ยกเลยจอไป ก็เนี่ยฮะ ที่หัวก็จะประมาณนี้ ที่โล่นี้เราสามารถถอดออกมาได้นะครับ ตัวนี้ นี่ฮะสามารถแกะออกมาได้ แล้วก็ติดเข้าไปใหม่ได้นะฮะ โอเคมันก็จะติดยากนิดนึงนะเพราะมันเป็น ตะขอเกี่ยวนะมันต้องแบบดันเข้าไปแรงๆหน่อย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคสำหรับCosbaby Captain America นะฮะ The Avengers Version จาก Avengers Endgame นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ